สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อน มื้อนี้ยายภาดาไปซื้อหอยนางรมมาสองแพ็คจ้ะพี่น้อง มาเปิดเบิ่งค่ะ มีว่าสิเป็นตัวใหญ่หรือตัวน้อยพี่น้อง หอยนางรม อยู่ลีเดิลจ้ะพี่น้อง อุ้ย จับยากจังเลย มาเปิดเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง เขาบอกว่ามี 12 ตัวว่าซั่นพี่น้อง แพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่งน่ะ มี 12 ตัวพี่น้อง แพ็คละ 7 ออย 99 7 ออย 99 อะ 7 ออย 99 7 ออย 99 หา คูณ ออยหนึ่ง 38 เนาะค่ะเนาะพี่น้อง คูณ 7 ออย 99 แพ็คละ 303 บาทพี่น้อง แพ็คละ 303 บาท มี 12 ตัว เขาแถมมีดให้พร้อมพี่น้อง มีดสำหรับแกะ มีดสำหรับแกะหอยจ้ะ แกะหอยนางรม โอ้ย ออกมาแล้วค่ะ สวยงาม 12 ตัวจ้ะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 ตัวจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เด้จ้ะ พูน ตัวใหญ่อยู่ 12 ตัว 303 บาทพี่น้อง แพ็คหนึ่ง ยายซื้อมาสองแพ็คเลยค่ะ เพราะว่าโดนๆ โดนๆ นะ หอยอันนางรมสิมาเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โดนๆ จั่งสิได้กินจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปยายภาดาขอไปเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อยก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งคลิปให้จบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย